สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ขออนุญาตถอดแมสนะพอดีเมื่อกี้ใส่อยู่แล้วก็ถอดออกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะได้ทำลายรถเสร็จแล้วของรถดับเพลิงของ ผมจะนำไปมอบให้กับครูบาอริยชาตินะครับที่จังหวัดเชียงรายครับท่านก็จะเอาไปใช้ในด้านของสาธารณภัยต่างๆนะไปช่วยประชาชนนะครับในพื้นที่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถน้ำนะครับบรรจุน้ำ 4,000 ลิตรนะครับอันนี้ก็ใส่สติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับใส่สติ๊กเกอร์ก็บริจาคโดยนะครับอันนี้บริจาคทั้งคันนะรถดับเพลิงทั้งคันนะครับบริจาคโดยบริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับโดยผมโทนบางแคนะครับก็บริจาค รถคันนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ ให้กับมูลที่แสงแก้วโพธิญาณในพระอุปถัมภ์ของครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับเพื่อ ให้ท่านเนี่ยได้นำไปใช้ในด้านของ ไม่ว่าจะเป็น เวลาเกิดเหตุไฟไหม้นะครับเกิดเหตุไฟไหม้เกิด เขาเรียกว่าภัยแล้งนะครับถ้ามันแล้งมันต้องการใช้น้ำบรรทุกน้ำไปให้พี่น้องประชาชนได้นะครับก็เป็นรถน้ำแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับด้านหลังนี้จะมีอุปกรณ์นะครับเนี่ย เป็นหัวฉีดดับเพลิงนะครับอันนี้เป็นรถนะครับที่ผมประมูลมานะครับไปซื้อมาว่าง่าย ไปซื้อเป็นมือสองมานะครับแต่ก็เป็นรถที่ยังใช้งานได้นะครับโอ้โหอีกนานอ่ะจริงๆแล้วผมมี จริงๆแล้วจะซื้อมาเข้าหน่วยมูลที่ของเราแล้วแต่เราก็มีแล้วหนึ่งคันทางด้านนู้นนะครับเรามีแล้วหนึ่งคันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอาคันที่เรา ใช้น้อยกว่าอันนี้เราใช้น้อยนะครับเราใช้คันนู้นเป็นหลักมากกว่าอันนี้เราใช้รีเลย์น้ำเฉยๆเราก็เลยมีตัดสินใจนะมอบให้นะครับเพื่อเป็นการต่อบุญเนาะมอบให้กับมูลที่ หน่วยกู้ภัยแสงแก้วโพธิญาณในจังหวัดเชียงรายนะครับในพระอุปถัมภ์ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับก็ต้องบอกเลยว่า รถคันนี้ จะได้ใช้ประโยชน์สูงสุดเนื่องจากมันมีทุกอย่างในนี้หนึ่งมีเรื่องของอุปกรณ์ดับเพลิงสองมีเรื่องของน้ำอยู่ในรถเพื่อจะได้เอาไป ใช้ในส่วนต่างๆรดน้ำต้นไม้บ้างอะไรบ้างที่มันอยู่บนเขาเนาะวัดของครูบาเราได้ไปเล็งเห็นมาว่าวัดของท่านอยู่บนที่สูงเนาะน้ำก็ คงจะต้องเอาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ในช่วงที่มันแล้งเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำขึ้นไปนะอันนี้ก็เราก็เข้าใจดีนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกู้ภัยแสงแก้วเนาะเอาไปแล้วดูแลนะครับเหมือนที่เราดูแลนะครับก็ดูแลให้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนาะก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรถคันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณปิยะนะข้างบนเนี่ยเป็นหัวฉีดแรงดันอะไรเอ่ย
หัวฉีดแรงดันสูงครับใช้ยิงระยะพื้นที่
ใช้
ยิงจากรถเข้าสู่จุดที่เกิดเหตุระยะประมาณ 12 เมตรเป็นต้นไปครับผม
2 เมตรแล้วข้างๆนี่คืออะไร
ข้างๆนี่คือที่เก็บอุปกรณ์
ไหนเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม อ๋อ นี่เป็นถังเคมีนี่
ครับตัวนี้คือถังเคมีแห้งใช้แรงดันจากถังลมดันตัวสารเคมีและใช้ปืนยิงออก
นี่หัวฉีดน้ำเนาะ
ครับตัวนี้ตัวปั๊มแรงดัน ของเครื่องระบบน้ำที่ใช้ ท่อต่อ ทั้งหมด ใช้น้ำได้ทั้งหมด4หัว1 2 3 4สามารถใช้ในการดับเพลิง ท่อต่อที่ใช้คือใช้ได้ทั้ง 2.5 นิ้ว 1.5 นิ้ว สามารถใช้ได้ครับ
อุปกรณ์ในรถมีอะไรบ้างอันนี้มันเป็นห้องอะไรเนี่ย
ที่ห้องโดยสาร
ห้องโดยสารที่
สำหรับเจ้าหน้าที่
ใส่ชุด PA
ครับผม
อ๋อที่จะขึ้นไปแต่งตัววันนี้
ครับผม
อันนี้มันเป็นที่แขวนถังนี่
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหน CPA เนาะ
ตัวนี้ส่วนของคนขับ
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร
มันยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ยดูมันเก่าๆหน่อย
ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับ
ใช้ได้หมดเนาะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็ประมาณนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ